ลูกชายผมให้ ไม่รู้ ตุ้นเลย
ได้นะ เดี๋ยวหาถุงใส่
หมดอีกแล้ว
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 เดี๋ยวส้มตำตรงนั้นใส่กัน
เขากำลังหั่นเหรอ เครียดพวกมึง เอาละไหมเรา
ค้าแจกยำน้ำยา
โอ้ยจีนนะ
จีนไม่มีแล้วจ้า
เอาข้อน้ำยาด้วยได้เปล่า
กินอะไรอ่ะ
เข้าไปเอาขนมจีนที่บ้าน มาตามกันเลย ให้ใส่เอา
เอาเร็วเลยเขาเก็บกันหมดแล้ว เขาเก็บกลับบ้านกันหมดแล้วเร็วเลย
อันนี้มาแจกเยอะ
<laughs>
มายังจุกจุก
แจกทีหลังเข้าหมดทีหลัง
เอามาแบบจุกจุก
เออ
อร่อยหมดเลยจ้า
หนูเอายางมาลูก
อร่อยหมด อร่อยหมดเลย หอมปลาร้า
น้ำอะไรกินน้ำ
ไปไปเถอะ ให้คนอื่นเขากินมั่ง แจกอะไรกันเนี่ย แจกอะไร ผัดไทย ผัดไทยยังกำลังผัดเลย
กาฝั่งสงฆ์
ลืมบอกมากับคนอื่นซะ
เป็นไรละมากับฉันน่ะ
ถ้า เห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซ
ไม่รู้มัน
กลัวมันก็ไม่ต้องไปแน่กับฉันหรอก
จงให้ ฉันท
ทีหลังอะไปกับมันนะ
สัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
นี่ต้องกลัวอะไร
ส
ไม่กลัวใครแล้ว
ใครล่ะ
าธ
ใครมาสะดวกก็ไปกับคนุนั้นแหละ
โย